คิดไปทำไป ผมก็คิดว่าเราต้องทวนความจำนะครับให้กับพี่น้องประชาชนผ่านสื่อมวลชนอีกสักครั้งนะครับว่านโยบายนี้นี่มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เราเข้าใจครับว่าในการทำนโยบายบางครั้ง มันก็จำเป็นที่จะต้องมีความยืดหยุ่น แล้วก็อาจที่จะไม่สามารถที่จะคิดครบในครั้งเดียว แต่ครั้งนี้นโยบายครั้งนี้มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะคือการใช้งบประมาณแผ่นดินที่มาจากภาษีประชาชน ไม่ว่าจะในรูปของพรบหรือในรูปของเงินกู้กว่า ห้าแสน ล้านบาท เราเห็นด้วยกับความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น เราเห็นด้วยกับการที่จะต้องใช้เทคโนโลยีในการทำแบบนั้น แต่งบประมาณที่ใช้จำนวนมากมายถึง ห้าแสน ล้านบาทนั้น ไม่ควรที่จะกระทบ fiscal space หรือ พื้นที่ทางการคลังในการแก้ไขปัญหาที่แท้จริงของบ้านเมือง ถ้าเรามาทวนความจำกันตามสไลด์นะครับ Digital Wallet เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างน้อย สี่ ครั้งครับ แสดงให้เห็นว่าอาการนี้คือคิดไปทำไป อันที่หนึ่งคือเรื่องก่อนเลือกตั้งครับ ตอนที่เลือกตั้งเวลาที่ขึ้นเวทีดีเบตกับเพื่อนๆสื่อมวลชนที่อยู่ที่นี่ ก็จะได้รับการอธิบายครับว่าจะใช้เงินจากงบประมาณ แผ่นดิน ไม่จำเป็นต้องมีการกู้นะครับ พอเป็นรัฐบาลปุ๊บ หลังเลือกตั้งบอกว่าจะใช้งบประมาณนอกจากธนาคารออมสิน แต่หลังจากนั้นกฤษฎีกาก็บอกว่าผิดพรบออมสิน ไม่สามารถที่จะใช้เงินจากธนาคารออมสินได้ ก็เลยเป็นการเปลี่ยนครั้งที่สองครับว่าที่มาของเงินจำเป็นที่จะต้องใช้เงินจากงบผูกพัน พอต่อมาธนาคารแห่งประเทศไทยครับก็บอกว่าผิดพรบเงินตราทำให้ต้องคิดไปทำไปในครั้งที่สามครับ นั่นก็คือครั้งที่สามที่มีการแถลงออกมาว่าจะใช้เงินงบประมาณและพรบเงินกู้ ปรากฏว่าเมื่อร่างพรบงบปี หกเจ็ด ออกมาครับไม่มีโครงการ Digital Wallet อยู่ในงบประมาณปี หกเจ็ด ทำให้ต้องมีการเปลี่ยนครั้งที่สี่ครับก็คือการใช้เงินจากพรบเงินกู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าเราดูการเปลี่ยนครั้งที่สี่เทียบกับสิ่งที่ได้สัญญาก่อนเลือกตั้งไว้ ก็จะแตกต่างกันอย่างชัดเจน นี่คือการคิดไปทำไปแค่ที่มาของงบประมาณเท่านั้น ยังไม่ได้รวมอีกหลายเรื่อง เช่น การใช้เทคโนโลยีตอนเริ่มก่อนเลือกตั้งบอกว่าจะใช้ Super App แล้วก็ใช้เทคโนโลยีบล็อกเชนพอมาตอนครั้งที่สามบอกว่าจะใช้เป็นกระเป๋าตังค์นะครับแล้วก็ใช้บล็อกเชนเป็น backup ในส่วนตอนแรกที่บอกว่าจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับคนทั้งหมด ห้าสิบหก ล้านคน ตอนนี้เหลืออยู่ ห้าสิบ ล้านคน ตอนที่ก่อนเลือกตั้งคิดว่าจะสามารถทำได้ ตอนเดือนกุมภาพันธ์ปี หกเจ็ด ตอนนี้เริ่มที่ปีเริ่มที่เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ ตรงนี้ ก็คงจะ พอเห็นได้นะครับว่าเป็นนโยบายที่ใช้งบประมาณสูงนะครับมาจากเงินกู้ซึ่งเป็นเราและลูกหลานเราที่ต้องมาใช้ในอนาคตนะครับแล้วรวมถึง การที่จะไปเบียดบัง ส่วนของงบประมาณที่สามารถใช้แก้ปัญหาเรื่องอื่นๆในระยะยาวต่อได้แต่รัฐบาลไม่ได้คิดอย่างตกผลึกและมีการเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับทำให้เกิดความสับสนในสังคมแล้วก็ในกลุ่มของตลาดทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับ สิ่งที่เราคาดหวังจากรัฐบาลตรงนี้ก็คือแผนสอง ในกรณีที่ Digital Wallet ไม่สามารถที่จะทำได้หรือติดปัญหาในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งในระยะสั้นระยะกลางระยะยาวผมคิดว่ารัฐบาลในปีหน้าควรที่จะมีความชัดเจนและไม่มีการปรับเปลี่ยนอีกแล้วถ้าจะเป็น Digital Wallet แต่ถ้าไม่ได้เป็น Digital Wallet ก็ควรที่จะเกาให้ถูกที่คันและเลือกที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาคการลงทุนในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นภาคของการลงทุนของทางรัฐบาลเองอย่าลืมนะครับว่า จี ดี พี มาจาก consumption บวก investment บวก government บวก export ลบ import ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องกระตุ้นจากทางการบริโภคอย่างเดียวนะครับ investment การลงทุนก็สำคัญ เรื่องของ government expenditure หรือการลงทุนของภาครัฐก็สำคัญการบริหารเรื่องของการส่งออกในช่วงเศรษฐกิจโลกแบบนี้ก็สำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีวิธีในการกระตุ้นเศรษฐกิจได้มากกว่าสิ่งที่ทำอยู่ในกรณีที่ไม่สามารถทำได้ก็ควรที่จะมีแผนสองได้แล้วครับ